ฮุกเลย <laughs> ทัวร์ฮุกเลย
พี่เขาด่าเราแล้วล่ะ
พี่อ้อสวัสดีจ้า
พี่อ้อสวัสดีค่ะพี่อ้อได้กางเกงไปยัง
รีวิวให้น้องหน่อยมาไหม
พี่อ้อจ๋า พี่อ้อได้กางเกงไปยังจ๊ะ พี่อ้อได้ตัวนี้ไป 2,200 ใช่ไหมห้ามด่าน้องน้องเพิ่งจัดโปร 1,990 วันนี้
รีวิวให้น้องหน่อยงานเป็นไง
พี่อ้อก็เอาไปตัวนี้
สวยมาก
มาเลนสกอตค่ะน่ารักผ้าสะอาด
พี่อ้อ รีวิวให้หน่อยถ้าสวยรีวิวให้หน่อยแต่ถ้าไม่สวยก็เก็บไว้ในใจ
อ๋อ เอา
แต่สวยอยู่แล้วขายดีอยู่แล้วตัวนี้
อ้าวทำไมพูดอย่างเงี้ย
นะ ตัวนี้ขายดีแล้วยืดสาวอวบวันนี้หนูเหลือรุ่นเดียวด้วย
ไม่ แม่แค่มันยับถ้าไปรีดแล้วก็คือแบบว่า
แขนสั้น ยืดสาวอวบหนูเหลือรุ่นเดียว
สวย
นะนี่สองรุ่นขายข้าวด้วยข้าวบาโคด
อีกรุ่นนึงอะไร ขาบาโค้ดพี่น้ำเอาแล้วไง
สองลูกสองลูก
อ้าวมีสองลูกเหรอ
ใช่
งอกมาจากไหนอ่ะ
ของเก่าของเก่าลูกหนึ่งอยู่ในถังนู้น
เสื้อยืด
งอกอีกแล้ว
เออเห็นไหม
ถ้าไหนงอกต้องบอกนะเดี๋ยวสต็อกมันไม่ตรง
พี่อ้อบอกวันนี้สั่งกางเกง
สั่งกางเกงไปแล้วใช่ไหมยอได้เลยค่ะ
นายแควนอันนี้ไม่แควน
ยอล้มตัวปุ๊บอะไรวะ ไม่ใช่ เอาใจไว้ก่อน
นี่จิม
มันมีลวดนี่ไงลวด
นี่ไง
ลวดแม็กอะไร
ไม่ไป
แม็กทำเพื่อ เอาลูกค้ามีหลงมาหนึ่งตัว
โอ้โหไปดู
ใส่กับกางเกงขาสั้น
สวย
เลกกิ้
มีใช่ไหม
สุดเลยจริงๆมองสุดเลย
งก็ได้
ดีแพ็ค
เนี่ยสวยมากเลย
นี่ ชอบอย่างนี้ใส่แล้วเห็นเสื้อใน หนูชอบคนอ้วนไม่ต้องใส่อย่างนี้ละพี่ เขาเรียกผ้าอะไรผ้าบางเนาะ สวย
ตกตัวละประมาณ7 บาท 7-8 บาท
7-8 บาท
แม่7-8 บาทได้ราคาขนาดนี้
โอ้โหขายสามตัวร้อยยังได้กำไรเลย
ลอสแองเจลิสไอ นี่ถ้านึกว่า LV แล้วนะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่หลุยส์วิตตองใช่ไหม นะยืดสาวอวบพี่จ๋ายืดสาวอวบราคาเก่านี้ไม่ใช่ราคานี้จริงๆ จาก 2,400 2,200 นะ
นี่สวยมาก
พี่อเอาไป 2,200 เลยใช่ไหม วันนี้เหลือ 1,990 ราคาตัวรีวิวลดลงไปอีกนะคะเหลือ 1,790
เปิด 2,200หัวลูก
ราคาโปรโมชั่นนะคะ
หัวร้อนแล้วบอกเลย
อยากขายอยากขาย
อันนี้ใส่ยังไง
นี่น่ารัก
นี่เราไม่ใส่หุ่นกันเหรอ
ไม่มี ญี่ปุ่นเอานี่ได้เลย
จริงๆน้องเป็นแขนสั้นนะพี่แต่น้องมาแหลกแขนยาวเนี่ยมาไหนมาเลยตัวหนึ่ง
อาจจะมีหลงมาบ้างนิดหน่อย
อาจจะมีหลง
นี่น่ารัก
มีมินิมอล
ไม่มีญี่ปุ่นเอานี่ได้เลย
ใส่กับกางเกงยีนใส่กางเกงขาสั้น
ขายกันหมด มีหอบมี
ผ้าใหม่เลยนะพี่บอกตรง
ว้าวอุ้ยมิกกี้เมาส์
เฮ้ยเสื้อวง
ๆวงอะไร
กลม
แม่มิกกี้เมาส์น่ารักไหม
น่ารัก
เดี๋ยว
แล้วแต่คนชอบจริงๆนะเพราะว่าเสื้อยืดจริงๆมันเป็นงานแบบสไตล์แบบใส่ได้เรื่อยๆนะคะเสื้อยืด
เฮ้ย
ซื้อไปใส่ทั้งกระสอบนี้ใส่
มีที่เมาไม่เคยเลย
ใส่คนเดียวเลยป่ะ
ไปเลยแม่ ใส่ไปเลยกี่เดือน
เฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
7 บาท8 บาทพี่ก็สอบหนึ่งเอ้ยมิกกี้เมาส์2ตัวเลยเธอมิกกี้เมาส์ใหม่นะคือที่หนูอยากให้พี่ดูอย่างหนึ่งคือสกรีนอะแน่น
เออนี่ ไม่ควร
พี่อ้อบอกใช่สิ
พี่ก็พยายาม จ๋า
พี่อ้อบอกใช่สิ
ได้ไป2,200ใช่ปะหนูว่าหนูเพิ่งลดมีพี่นิรันดร์อีกคนนึงน่ะ
<laughs>
หนูเพิ่งลด พี่แจกโต้มั้ง
อันนี้เป็นของ
จากโคตรนอน
เดี๋ยวจะลดโพลีส้มให้ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิว โพลีส้ม
ลงอีกเหรอ
เสื้อชีฟองสะดุ้งนู่นที่มาใหม่ไหม ลงอีก
มาไม่30ลูกอ่ะ เท่าไหร่วะ
ลงอีก เหลือ1,990พอ
สวย
พี่คนนั้นชอบ
หลายควายเลย
โพลีส้มนะเนี่ยต้องจัดไปใครขายชีฟองนะชอบเลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดู
สีดำไม่เอา
อยากเปิดล็อตใหม่ใจจะขาดแต่มันทำไม่ทันนะแม่เนาะ
ชีฟองญี่ปุ่นยังมีนะแม่
เชื่อเหรอ แต่เหลือไม่เยอะแล้วนะ
ใช่
น่าจะ20 กว่าลูกเอง
ก็ได้อย่างนี้
ช่วงนี้เปิดราคาเบาๆราคามิตรภาพ
สวย เพราะว่าพี่หลายคนอ่ะ ใช่แบบว่าโดนฝนออกไม่ได้เนาะเราพยายามประหยัดต้นทุนตรงไหนได้เราประหยัดที่เราให้ก่อนเลยน่ารักอันนี้ under
อยากได้ตัวนี้ได้ไหม
เอาไปค่ะแม่
ใส่แบบบางๆเดินลุยฝนแล้วเป็นไง
แห้งเลย ไม่ต้องใส่เสื้อในนะลูกค้าเดินลุยฝนมาเลย
มาแล้ว
เป็นเลย
เห็นเลย
เป็นอะไรจ๊ะ
แปะจุกไป
เป็นเดินตามครู
เห็นไฟ ร้อนขนาดนี้ฝนจะตกอีกแล้วลูกค้าดูสิผ้ามันเป็นผ้าแบบใส่สบายๆนะบางตัวแบบเป็นผ้ายืดยูนิโคลก็มี เนี่ยเสื้อยืดสาวอวบเดี๋ยวนี้คนตัวใหญ่ก็ใส่แบบใหญ่ๆแล้วไอ้คนตัวเล็กๆ
โอตัวเล็กๆใส่เป็นแบบ oversize oversize แม่น่ารักน่ารัก
คนตัวเล็กๆก็ใส่ใหญ่ๆใช่ ใส่เป็นโครงกำลังฮิตจ้ะ เป็นแบบแนว T-shirt แบบเป็นแนว T-shirt อย่างนี้ก็มีหรือเป็นแบบแฟชั่นก็มีนะคะ
คือผ้าเขาใหม่นะอยากให้เห็นใกล้ๆดู
เน้นความใหม่ไว้ก่อนเลย
เหลือง
พี่ออร้องไห้แล้วหนึ่ง
มัสตาร์ดไม่เหลือง
พี่อ้อบอกป้ายนี้ผ้าใหม่
เหลืองพาเทล
ให้ไหมขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ
ใช่
พี่อ้อขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้โชว์เลย
แล้วพี่อ้อได้ราคา2,200ไว้ด้วย
สาระ สารานี่สวยมาก
พี่อ้อได้ราคา2,200ไว้ด้วยลูกค้า คิดดู
เอาไปขายวางขายเร็วๆนะคะ3
นะ
ตัว 100นี่ก็ คุ้มนะ
นี่ด้วย
พี่พัชรีไปไหนอ่ะพี่พัชรีก็ชอบนะพี่พัชรีราคาปิดไปยัง เนี่ย
มัน
สวยเนาะ
ตอนนี้
ลองใส่จ้ะ มีหุ่นอีกไหม
มันพอที่มันลุดมามันก็แขวนเลยมันจับแขวนเลย
มาลอง หุ่นตัวใหญ่นะ
อันนี้ สวยมากสวย
น่ารัก
พี่อ้อขำบอกอยากขยี้
อยากขยี้
<laughs>
พี่ อ้อพี่อ้อได้แบบนี้ไปปะ
ใช่
ไมเคิลคอ
ถึงกด
เอาหน่ะพี่อ้อ
อะไร
นี่ไมเคิลคอลูกค้าค่ะ
อืม
อุ้ยสวย
นั่นไงไมเคิลด้วย
มันเป็นเชือกสั้น
แม่ออกแล้วนะ
ปนแบรนด์นะพี่จ๋า อย่าไปซีเรียสกับแบรนด์เอาคุณภาพผ้าสวยก่อน
นี่ บางตัวป้ายยังอยู่เลยแม่ไม่ได้ใส่
คุณภาพผ้าสวยคือยังไงอย่างอื่นก็เด็ดดวงตาม
เจอแล้วตัวน่ารัก
ใดๆคือสกินฉ่ำก็สบายใจแล้ว
คนอะไรนะที่ชอบลายไฟเลยเนี่ยนี่ไงลายเนี่ยเขียน
เฮ้ยน่ารัก
เห็นไหม
คนอะไรวะคนอะไรชอบลายสักพูดอะไร
อัน นี้โอเคเลย มันไม่ชอบลายสักมันชอบบานมันเป็นลายเลยมันเขียนเป็นลายเลย
เต็มราวแล้ว นะสีสันสดใสคือที่หนูจะเน้นคือเน้นความใหม่ให้พี่เพราะว่าเสื้อยืดอะใดๆมันก็คือเสื้อยืดเนาะใส่ง่ายๆสบายๆแต่ผ้าคือถ้าผ้าใหม่พี่ขายง่ายแน่นอน
คนที่ไม่ชอบลาย ลาย ตา
อาเบอร์คอมบี้เฮ้ย
ต้นทุนจะลดลงไปอีก นะคะ
มา
7 บาท 8 บาท 9 บาทไม่ถึง10 บาท
รับรอเลนก็มาจ้ะ
แบรนด์ฉ่ำอยู่นะ อย่างที่หนูแจ้งนะพี่นะถ้าผ้าสวยก็ สบายใจได้เลย ดูสีสันสวยงามมาก
ซื้อไปใส่เองก็ได้แจกเพื่อนแจกญาติแจกพี่น้อง
ใส่คนซื้อกลับบ้านเอาไปแจกก็มี
จ้า
ใส่กันฉ่ำแบบพี่กระสอบหนึ่ง200 ตัว ใช่ก๊อปสีชมพูสวยมากวัน
อยากทำบุญซื้อส่งไปบริจาคภาคเหนือก็ได้นะคะ
เอ้ย มีค่ะ มีให้เราส่งไปก็มีเหมือนกันนะ
งานเราไม่ใช่ว่างานไม่สวยนะ
ใช่แล้วส่งไปบริจาคพี่ไม่ต้องกลัวนะพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ไปอย่างนี้เลยทั้งรุ่นเพราะผ้าเขาสะอาดอยู่แล้วนะคะ
ดูดิ
อย่างเดียวที่จะไม่ได้ก็คือความเรียบเพราะไปทั้งกระสอบ
แฟนด้วยพี่ แฟนนะแฟนนะ
ให้ลูกค้าเห็นว่ามันมีหลายสีหลายลายเท่านั้นเอง
แค่สั่งเราก็บริการส่ง
น่ารัก ในการส่งให้ลูกค้าได้ทุกวันเลยตามสั่ง
หยุดวันอาทิตย์อย่างเดียว
ส่งทุกจังหวัด
เฮ้ย อ๋อขนส่ง
อยากมาดูที่โกดังเองก็มาค่ะ
นี่สวยไหม
มาได้เลยจ้า
ส่งวินส่งแก๊ปส่งด่วนวันได้ของในวันเดียวนะจ๊ะ
ตัวนี้เป็นปักข้างล่าง ส่งด่วนได้
มาก
น่ารักนะแขวนเต็มราวแน่นแล้วเนี่ย
นี่ ลายกุหลาบ
ลูกค้ามันเยอะมากเลยนะเพราะว่าผ้าเขาก็ไม่ได้หนามากนะคะนี่มอสซิโม
นี่น่ารั
สีนีออน
ก
น่ารักแบบแฟชั่นก็มีอย่างที่หนูแจ้งเนาะสไตล์แนวแบบเสื้อยืดแฟชั่นก็มีหรือจะเป็นแบบยืดทีเชิ้ตธรรมดาก็มียืดทรงกว้างยืดทรงแคบมีหมด ถ้าสีแดงเยอะเราก็ออกเนาะ
โปโลก็มีติดมาบ้างนะคะ
ถ้าเห็นสองตัว สองตัวที่สองที่เจ้าตัวที่หนึ่งที่ข้า
บลูเบอร์รี่ เนี่ย
โปโลก็ซื้อไปใส่ไปตีกงตีกอล์ฟได้นะแม่
บลูเบอรี่สวย เนี่ยเสื้อยืดอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเป็นทรงยืดทีเชิ้ตอย่างนี้ก็มีคอปาดเนาะคอปาดคอปีนอย่างเงี้ยคอปาด
นี่ อันนี้เขาเรียกทรงกวาง
ผ้าใหม่จริงๆแม่
นะคะ ผ้าใหม่จริงอย่างเงี้ยไซส์ XL
อยากให้แบบว่าทำไงให้ลูกค้า
กินเนี่ย
ทรง
เห็นนะว่ามันใหม่อ่ะ เนี่ยดูดิป้ายมัน
ทำยังไงอะลูกค้า
กินพาพักนะ
ใช่
สีเข้มลูกค้าเห็นปะไม่เห็น
แบรนด์อะไร
อาเลนสต็อกแน่นอน อันนี้ตอกหมุดนะคะลูกค้า ถ้าสีขาวสวยตัวอื่นก็สวยแน่นอน เพราะว่าสีจะกบที่ขาวนั่นแหละพี่ เพราะว่าถ้ามันสกปรกหรือมันเหลืองเนาะเห็นชัด
เนี่ยสีชมพู
ถ้าสีอ่อนเห็นเนื้อผ้าไหมพี่โก้ก็จะเห็นเนื้อผ้าปะ เห็นเนาะ ผ้าใหม่ นะคะ ลูกค้าผ้าใหม่ เนี่ยยืดทีเชิ้ตอย่างนี้ธรรมดา
เนี่ยอย่างงี้ก็สวย
สวยมาก อย่างเงี้ยก็ทรงแฟชั่นนะคะ ทรงแฟชั่น อย่างนี้มีไหมยัง
อืม พอหมดละ
ยืดใส่ สบายๆพี่ 1,990 บาท ตัวรีวิว 1,790
ดูดิ
แม่อันนี้น่ารัก
มีพี่ที่เหนืออีกคนนึงอ่ะใช้อ่ะ พี่เขาไปไหนแล้วอ่ะ
อืม
น่ารัก
ไม่จะสวยนะ
ถ้าชอบลายพราง
เหมือนกันลายพรางลายจุดเนี่ยเออเป็นไรอ่ะ
ลายตูด สมัยก่อน
คุณอ้อบอกใหม่จริง
ไม่เนาะพี่อ้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่อ้อ
สมัยก่อนคืออะไร
เที่ยว
พี่อ้อนี่เพิ่งเอาไปจริงๆนะลูกค้าค่ะ ไม่เชื่อถามพี่อ้อได้เลยพี่อ้อเพิ่งเอาไปพี่อ้อเอาไป2,200
ๆเอาไปแล้วด้วย
ย้ำอีกแล้วย้ำจังเลย
ขยี้อีกแล้ว
มันขยี้
คือก็แค่อยากจะบอกว่าหนูเซลล์จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ขยี้
ขยี้จัด
เซลล์ออก
ไม่มีเคยเสียสักตัว
ไม่มีไม้แขวนละพอละ
โปรเพิ่งออกมาจ้ะ
โอ้
ไม่มีไม้แขวนละไม่มี
ไม่แขวนเต็มเหรอ ไม่แขวนก็ได้ มัดผ้าเขาสะอาดค่ะ อย่างหนึ่งที่เราพยายามจะย้ำคือผ้าเขาสะอาด
ดูดิ
เราเยอะด้วย
ไม่สะอาดไม่เอามาขายเสียชื่อนะ
ใหม่มาก
ใช่
แม่อุ๊ยอันนี้ลายปักน่ารักค่ะโถ
ขอปะ น้องปักเธอโปโลมาอีก ตัวที่3 โปโล
สวยมาก
ไม่มีแขวนหรอแขวนไม่ได้
ใส่ไม่ได้
แยกไว้ที่ถุงค่ะ
เอาดำออก
นี่
ลูกค้าสวยเนาะ
ป้ายห้อยป้ายโหนป้ายยังอยู่จับเทียบมือหนึ่งเลยไม่ทันได้ใส่
อ๋อตัวนี้เป็นแบรนด์ลูกค้าเสื้อยืดบางตัวเป็นแบรนด์กีฬาก็มีนะ ใส่ไม่ได้นะ เต็ม
สีสวย
ใส่ง่ายๆสบายยืดสาวอวบขายดีนะพี่
เยอะนะลูกค้า200บวกลบนะ
ตอนนี้นะคะของล็อตใหม่เข้ามารอแล้ว ขายง่ายๆสบายๆใครชอบแบบงานเอาแขวนไม่ได้แล้วมาโยนเนี่ย
พวกเสื้อยืดไม่มีค้างอยู่แล้วค่ะ
ออก
เพราะว่าเขาขายได้ทั้งปีซื้อไปก็เหมือนใส่เดี่ยวนะ
ใช่ ขายได้ทั้งปีจริงๆไม่ต้องรอหน้าไหนเอาคนอ้วนก็ใส่อย่างเงี้ยสบายๆเนี่ยเสื้อยืดธรรมดาเนี่ย ก็มีเห็นไหมคะบอยๆใส่กัน
หมดแล้ว
บางคนเขาก็บอกพี่ซื้อมาเติมร้านให้มันเป็นแบรนด์
คนตัวเล็กใส่ ใช่ดูดิพี่จ๋าหนูก็ใส่ไซส์นี้นะเอาจริงๆนะใส่ทรงแบบบอยๆเนาะบางทีใส่ตัวแบบวันไหนอยากโยก ก็ใส่แบบทรง oversize หน่อย จริงๆไม่ได้กลั่นกรองหยิบตัวไหนได้ก็ใส่เลย
แม่อยากได้โปรอะไรกันบ้างเม้นมาบอกหน่อยเด้อ
สวยมาก
อยากดูงานไหนพิมพ์นะคะ อยากดูงานไหนพิมพ์มาเลยเดี๋ยวจัดการให้แขวนไม่ได้แล้วเนาะ แขวนได้ก็แขวนใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะลูกค้า ไป ตัวสุดท้าย ไปอินซีส้ม
น่ารัก
น่ารักนะเธอ
อันนี้ไง
Over the Moon ว้าวโอนาบี้ค่ะ จบด้วยตัวนี้พี่แม็กอันนี้น่ารักมาก มาค่ะแค่บางส่วนนะ หนูไม่เป็นไรพี่อ้อ เราเจอกันที่หลังก็ไม่เป็นไร ขอให้วันนี้น้องได้ดูแลน้องก็มีความสุขแล้ว
โอ้ยอันเดอร์นี่สวยมาก
เอ็นดูพี่อ้ออุตส่าห์คอมเมนต์ให้น้องเนาะพี่อ้อซื้อจริงนะคะ
อันเดอร์สวยมาก
เจอช้าแต่เจอนะเนาะพี่อ้อเนาะ สวย ผ้าสวยค่ะพี่หนูพยายามเน้นย้ำว่าผ้าใหม่นะคะใดๆเขาคือเสื้อยืดสาวอวบใหญ่กลางๆกำลังดีหนูว่าไม่ใหญ่โอเวอร์จนเกินไปนะ เป็นแขนสั้นนะคะขอบคุณพี่อ้อด้วยสำหรับวันนี้อุตส่าห์เข้ามาคอมเมนต์ให้น้องโอเคใครรับลูกรีวิว 1,790 แจ้งแอดมินได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ